สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโคโววีลีกครับแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับได้มีการประกาศรายชื่อออกมาเรียบร้อยครับสำหรับ แปด นักกีฬาไทยที่ไป Tryout ในโคโววีลีกเกาหลีใต้นะครับทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะครับเราไม่ต้องมาคาดเดากันแล้วเพื่อนๆรายชื่อออกมาจากทางฝั่งของโคโววีลีกแบบ Official แล้วครับซึ่งวันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์กันว่าโอกาสครับของนักกีฬาไทยนะครับที่ไป Tryout เนี่ยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับวันนี้เรามาวิเคราะห์เรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับก็เป็นข่าวอยู่นานพอสมควรครับและพวกเราก็วิเคราะห์กันมาอยู่พักหนึ่งแล้วครับว่านักกีฬาไทยทั้งแปดคนเนี่ยครับทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยใครกันบ้างนะครับที่มีการส่งรายชื่อไป Tryout ในโคโววีลีกเกาหลีใต้นะครับซึ่งวันนี้ทาง Official ของทางโคโววีลีกเนี่ยก็ได้มีการประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแปดนักกีฬาไทยมีใครกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปว่ากันเลยนะครับก็ประเภทชายครับก็ผู้ชายนะครับก็เป็นนภาเดชครับก็หัวเสาบีหลังแน่นอนนะครับน้องฮัมของเรานะครับแล้วก็อีกคนนึงเป็นธนพัฒน์นะครับในตำแหน่งลิโบโลนะครับส่วนทางฝ่ายหญิงครับเป็นโสยาพรมล่านะครับที่ก่อนหน้านี้ก็ยืนยัน confirm ชัดเจนแล้วว่าโสยาส่งชื่อไปด้วยนะครับแล้วก็มีนุกนิกครับณัฐฐนิชาใจแสนนะครับก็เป็นมือเซตสองคนนะครับที่เราส่งไป draft นะครับใน Tryout เนาะแล้วก็มีทางด้านของแก้วกัลยานะครับ เป็นทางด้านของ middle block นะครับทิชากรก็เป็น middle block นะครับ middle block เราก็ไปสองคนเหมือนกันนะครับในในในฝ่ายผู้หญิงอะเนาะส่วนทางด้านของหัวเสาแล้วก็บีหลังนะครับก็เป็นสิริวัลดีแก้วนะครับแล้วก็นัททิมากุบแก้วหรือใบเตยนั่นเองนะครับอ่ะก็ชัดเจนนะครับว่ารายชื่อประมาณนี้นะครับก็ถือว่าหลายๆคนก็คาดเดากันมาได้ได้ค่อนข้างที่จะเฉียบคมนะโอ้เข้าไปอ่านในหลายๆคอมเมนต์เนี่ยถือว่าพวกเขาวิเคราะห์กันได้ดีแล้วก็ไม่หลุดโผนี้เท่าไหร่นะครับเรียกว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โหวิเคราะห์กันเนี้ยบจริงๆอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าแฟนๆวอลเลย์บอลของเราเนี่ยแฟนพันธุ์แท้จริงๆเพื่อนๆแล้วก็คาดการณ์กันค่อนข้างที่จะตรงนะครับพอสมควรเลยเนาะ เราไปดูที่ประเภทชายกันก่อนนะครับว่าเรามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับโอ๊คเชื่อว่าน้องฮัมนภาเดชนะครับ มีโอกาสเพื่อนๆอ่าเราพูดถึงนภาเดชกันก่อนนะโอ๊คว่ามีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าน้องฮัมเองเนี่ยก็เขาเรียกว่าอยู่กับโค้ชปาร์คมาแหละเพื่อนๆอยู่กับโค้ชปาร์คมาแล้วโอ๊คก็เชื่อว่าฮัมเองเนี่ยมีศักยภาพที่ดีพอที่จะเล่นในลีกเกาหลีใต้ได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นโค้ชปาร์ควางแท็กติกแบบไหนเนี่ยฮัมค่อนข้างที่จะ flow ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับนะตรงนี้เนี่ยแล้วโอ๊คก็เชื่อว่าตัวโค้ชปาร์คเองนะครับเขาเขาก็มีสไตล์วิธีการเนี่ยก็คือเป็นเกาหลีแหละเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฮัมไปเล่นเนี่ยโอ๊คเชื่อว่าเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วโอ๊คเชื่อว่า คือพอฮัมเนี่ยผ่านมือของโค้ชปาร์คมาเนี่ยโอ๊กว่าทางฝั่งของเกาหลีเขาเนี่ยเขาก็ไว้ใจได้อย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าฮัมมาเล่นเนี่ยยังไงก็ flow ไปกับระบบของเกาหลีได้อยู่แล้วนะครับโอ๊กว่าฮัมมีโอกาสเพื่อนๆใช้คำว่าฮัมมีโอกาสเดี๋ยวเรารอดูกันว่าว่าจะเป็นอย่างไรแต่โอ๊กใช้คำว่ามีโอกาสเลยส่วนธนพัฒน์ครับโอ๊กมองว่าในตำแหน่งลิเบโร่เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันเพื่อนๆใช่ว่าจะไม่มีโอกาสนะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องมารุ้นรอเชียร์กันทั้งสองคนเลยนะครับนภาเดชกับธนพัฒน์นะครับมีโอกาสทั้งคู่เพื่อนๆในประเภทชายนะครับเอาเป็นว่าถ้าได้ประเภทชายมาร่วมเชียร์ด้วยเนี่ยโอ๊กว่าเราจะดูเดือดมากเลยนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฝั่งผู้หญิงและฝั่งผู้ชายเนี่ยโอ้เราจะเชียร์กันชุลมุนพอสมควรนะครับแต่ว่าชุลมุนแบบนี้ happy ครับได้เชียร์นักกีฬาไทยนะครับก็เอ้าเดี๋ยวรอดูกันครับเป็นกำลังใจให้นะครับนภาเดชและก็ธนพัฒน์ในฝั่งของผู้ชายนะครับทีนี้เรามาดูในฝั่งของผู้หญิงสักนิดนึงนะครับอันนี้รายละเอียด detail ก็น่าจะเยอะพอสมควร เราไปดูกันที่มือเซตครับโสรยาพรมล่ากับณัฐนิชาใจแสนนะครับก็ไปในลักษณะของมือเซตครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่ามือเซตเนี่ยในโควต้าเอเชียครับไม่ได้มีเยอะครับเพื่อนๆอ่าสิ่งหนึ่งที่เราไว้ใจได้อย่างหนึ่งคือไม่ได้มีเยอะนะครับก็มีทางด้านของเนจินนะครับของทางด้านของอิหร่านนะครับก็เนจินเนี่ยตามที่ทางของเกาหลีเขาลงมาเนี่ยมีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรนะครับโอ๊กมองว่าส่วนสูงเนี่ยค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับแต่ฝีไม้ลายมือเนี่ยโอ๊กว่านุกนิกกับทางด้านของโสรยาเนี่ยไม่เป็นรองอีกคนนึงนะครับก็เป็นมือเซตของทางญี่ปุ่นเขานะครับนั่นก็คือทางด้านของคิคุชิของทางญี่ปุ่นเขานะครับเพื่อนๆก็มีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะส่วนอีกคนนึงครับนั่นก็คือมาริโอนี่อัลบานะครับอันนี้เป็นทางด้านของมือเซตชาวฟิลิปปินส์นะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าเราจะมองนะจุดนี้ครับเราจะเห็นว่ามีมือเซตเนี่ยครับเพื่อนๆไปร่วม Tryout เนี่ยไปร่วมทำการรับเลือก draft เนี่ยมีอยู่ห้าคนนะครับซึ่งโอ๊กมองว่าถ้านะครับทางฝั่งของ สโมสรจากเกาหลีเนี่ยต้องการมือเซตจริงๆเนี่ยโอ๊กว่าโสรยากับนุกนิกมีลุ้นเพื่อนๆมีลุ้นเลยอ่ะมีลุ้นเลยเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าในเรื่องประสบการณ์แล้วก็ในเรื่องของเทคนิควิธีการเล่นเนี่ย โอ๊กว่าสองคนนี้มีลุ้นโอ๊กว่าสองคนนี้มีลุ้นเลยนะครับมือเซตเราลุ้นได้แบบเต็มๆเลยนะครับส่วนทางด้าน เอ็ม บี ครับแก้วกัลยากับทางด้านของทิชากรนะครับอันเนี้ยโอ๊กว่าแอบหนักนิดนึงนะครับแอบหนักนิดนึงเพราะว่ามีเบอร์ใหญ่อย่างชิมาบุระเนี่ยเข้ามาร่วม draft ด้วยนะครับแน่นอนว่าคือมันก็มีหลากหลายทีมนะครับที่เขาต้องการ middle block นะครับเพื่อนๆแต่ว่าฟิซซี่เนี่ยมีโอกาสที่จะอยู่ต่อกับพิงค์ ถ้าฟิซซี่มีโอกาสที่จะอยู่ต่อกับพิงค์เนี่ยทีมที่อาจจะ draft middle block ไปเนี่ยก็อาจจะเป็น จี เอส Caltex หรือไม่ก็ เอ ไอ Paper นะครับที่ที่ฤดูกาลนี้เขา draft middle block ไปนะครับซึ่ง จี เอส Caltex กับทางด้านบิททุยเนี่ยโอ๊กว่ามีมีโอกาสเล็กๆเหมือนกัน ที่อาจจะต่อสัญญานะครับในมุมของโอ๊กนะเออเพราะว่าตัวบิดทุยเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มโอเคเล่นได้ดีพอสมควรเลยแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องไปดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับถามว่ามีโอกาสที่จะได้รับเลือกไหมก็มีความเป็นไปได้แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าพอญี่ปุ่นมาเบอร์ใหญ่อะเพื่อนๆมาเบอร์แบบชิมาบุระ คือก็ค่อนข้างที่จะแอบเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลครับโอ๊กเชื่อว่าทั้งสองคนนี้ก็มีดีพอครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของทิชากรแล้วก็แก้วกัลยาเรื่องประสบการณ์การเล่นทีมชาติเนี่ยมีทั้งคู่พร้อมไฟพร้อมลุยนะครับรอเชียร์รอเป็นกำลังใจให้กันนะครับโอ๊กเชื่อว่าโอเคแหละโอกาสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะแต่เราเชียร์เราให้กำลังใจเต็มที่แน่นอนครับโอ๊กเชื่อว่าสองคนนี้มีศักยภาพนะครับส่วนในตำแหน่งอื่นๆนะครับก็จะมีหัวเสาบีหลังนะครับก็คือสิริวัลดีแก้วแล้วก็ใบเตยนัทธิมากุบแก้วนะครับอันนี้แน่นอนว่าเป็นตำแหน่งยอดฮิตเพื่อนๆที่นักกีฬาเนี่ยก็มาลงตำแหน่งนี้กันเยอะ นะครับเป็นตำแหน่งยอดฮิตแล้วก็หลายๆทีมเนี่ยส่วนใหญ่จะ draft เข้าไปก็เลือกในตำแหน่งนี้เป็นหลักใหญ่นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในตำแหน่งนี้ในเรื่องของนักกีฬาที่มาเล่นปีก่อนๆเนี่ยก็ อาจจะจองสัมปทานไว้แล้วนะครับอย่างเช่นทางฝั่งของโมเมเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆที่จะไปต่อกับไฮพาร์ทแล้วก็เลสปาร์ครับมีโอกาสสูงมากๆที่จะไปต่อกับทางด้านของเมกาวาตีนะครับเพราะฉะนั้นครับโอ๊กว่าในตำแหน่งนี้เนี่ยก็คงเป็นตำแหน่งที่ลุ้นกันมันลุ้นกันสนุกเพื่อนๆอ่าน่าจะขับเคี้ยวเคี้ยวฟันกันสนุกพอสมควรนะครับตำแหน่งหัวเสาบีหลังนะแล้วก็รายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆบิสทูเยนไปครับอ่าไปร่วมรับการเขาเรียกว่า Tryout นะครับไปร่วมรับการ draft ด้วยนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่ดูเดือดพอสมควรนะครับซึ่งเนี่ยโอ๊คก็ได้ทำคลิปคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้เพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้ฟังเนี่ยก็ไปฟังคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับก็ต้องบอกว่าดุเดือดแน่ๆครับในการ draft ในครั้งนี้นะครับเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยทุกคนครับเพื่อนๆขอให้ประสบความสำเร็จขอให้มีทีมเนี่ย draft กันทุกคนเลยนะครับถึงแม้ว่าไม่ได้เราก็ให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้กันเสมอนะครับเราคอยเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยแค่กล้าไป Tryout เนี่ยโอ๊กว่ามันก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าชนะใจสุดยอดแล้วนะครับเพื่อนๆอ้าวเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะครับแล้วเพื่อนคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ